อันดับ 7 สตอร์มเควก ถึงแม้ว่าพายุกับแผ่นดินไหวจะเป็นสิ่งที่ทำลายล้างสูงเหมือนกัน แต่ก็ดูเหมือนว่าปรากฏการณ์ทั้งสองอย่างนี้ไม่น่าจะมีความเกี่ยวข้องกันเลย อันเป็นความเข้าใจของมนุษย์มาโดยตลอด แต่แล้วเมื่อไม่นานมานี้ นักวิจัยจากมหาวิทยาลัยฟลอริดาสเตทได้รวบรวมข้อมูลเหตุแผ่นดินไหวในทวีปอเมริกาเหนือตั้งแต่ปี 2006 จนถึงปัจจุบัน มาวิเคราะห์ จนพบว่าแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นในช่วง 13 ปีที่ผ่านมานั้น เป็นแรงสั่นสะเทือนที่เกิดจากพลังของลมพายุมากกว่า 14,000 ครั้งเชียวนะ แปลว่าจริงๆ แล้วแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นในหลาย ๆ ครั้ง มันเกิดจากพายุนั่นแหละ โอ้แม่เจ้า ซึ่งปรากฏการณ์ที่รวมสุดยอดสองพลังทำลายล้างแห่งธรรมชาตินี้เข้าด้วยกัน นักวิทยาศาสตร์ตั้งชื่อให้เท่ๆว่า Stormquake แตกต่างกับ Earthquake หรือแผ่นดินไหวทั่วไป ตรงที่เป็นแรงสั่นสะเทือนที่มาจากพื้นโลก ส่วน Stormquake นั้นเป็นการสั่นสะเทือนที่มีต้นกำเนิดจากแรงพายุมหาศาลที่ถูก